สวัสดีครับ ผมตี๋เบิร์ดกฤษฎีธรรมาภิวันนะครับ ก็วันนี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าตัวใหม่นะครับที่เพิ่งออกเนี่ยเจ๋งมากๆเลยก็คือตัว FB นะครับ FB ตัวนี้ก็คือ Fat Burn นะครับบางคนจะเข้าใจว่าเป็น Facebook นะครับยังไม่มีขายนะฮะก็ตัว Fat Burn เนี่ยเรามีข้อมูลที่น่าสนใจและสถิติที่น่าสนใจมากๆเลย แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมเล่าก่อนดีกว่าว่าตัว FB หรือว่า Fat Burn เนี่ยเหมาะกับใครนะครับก็สำหรับคนที่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับ Reborn แล้ว หรือรู้เรื่องราวเกี่ยวกับไขมันแล้วนะครับว่าReborn เนี่ยก็เป็นสินค้าที่เจ๋งมากๆในการที่เราจะรีดไขมันออกได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ผมแนะนำว่าตัว FB เนี่ยเป็นเหมือนเทอร์โบเลยที่ทำให้ไขมันเนี่ยออกจากร่างกายเราเนี่ยได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นอีกนะครับฉะนั้นคนที่เหมาะกับการทาน Fat Burn คือคนที่ต้องการจะมีรูปร่างที่ดีขึ้นนะครับอยากจะมีเอวอยากมีซิกแพคนะครับอยากผู้หญิงอาจจะอยากเห็นเป็นลอนใช่ไหมฮะหรืออยากจะมีเอวโค้งนะครับที่ชัดเจนผู้ชายที่เข้าฟิตเนสนะครับสร้างกล้ามอยากเห็นกล้ามชัดนะครับตัว Fat Burn เนี่ยก็ช่วยเรื่องนั้นโดยตรงเลยนะครับก็สำหรับตัว Fat Burn เนี่ยนะครับมีสารประกอบอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าโอ้โห 8-9 รายการนะครับถ้าไล่สารประกอบให้ฟังเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนจะเริ่มหลับตั้งแต่ข้อ 2 ข้อ 3 แล้วมันเป็นข้อมูลเชิงลึกมากๆนะครับแต่เดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นให้ฟังก่อนที่จะไปถึงจุดเด่นนะครับผมอยากให้เราดูสถิติอันนึงที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็คือมี sample นะครับจากกลุ่มของ staff บริษัทนะครับที่ได้ลองทาน FB ตัวนี้นะครับเป็นก่อนที่สินค้าจะออกเนี่ยนะครับมีทั้งหมด 8 คนนะครับมีทั้งหมด 4 ค่าที่น่าสนใจค่าแรกคือค่าน้ำหนักนะครับน้ำหนักนะครับทั้งหมด 8 คนเนี่ยที่ลดลงไปเนี่ยสูงสุดนะครับลดได้ถึง 13.4 กิโลนะครับเฉลี่ย 8 คนเนี่ยลดลงถึง 2.4 กิโลอันที่ 2 ที่น่าสนใจคือเปอร์เซ็นต์ไขมันโดยตรงเลยนะครับเปอร์เซ็นต์ไขมันตัวนี้เนี่ยคนที่ลดได้มากสุดนะครับ 16.8% ในขณะที่เฉลี่ยออกมานะครับได้ 5.7% อันที่ 3 คนที่ลีนไขมันหรือว่าไขมันออกไปเยอะๆเนี่ยนะฮะสัดส่วนรูปร่างเนี่ยจะดีขึ้นนะครับแล้วจุดที่ลดยากที่สุดคือตรงไหนฮะตรงพุงตรงท้องหรือห่วงยางใช่ไหมครับมีอยู่2ค่านะครับอันแรกก็คือรอบเอวรอบเอวนี่คือตรงประมาณสะดือนะครับหรือว่าเหนือกว่านิดหน่อยนะฮะลดลงไปได้มากที่สุดนะครับถึง 5.2 เซนติเมตรเลยนะครับเฉลี่ยออกมาเนี่ย 2.4 เซนติเมตรต่อคนนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยยากที่สุดเลยก็คือหน้าท้องหน้าท้องเนี่ยคือใต้สะดือลงมาตรงหน้าท้องเนี่ยนะครับก็จะเป็นอะไรที่ลดยากนะที่เราเรียกห่วงยางใช่ไหมครับจากสถิติที่เราทดลองใช้สินค้ากันจริงเนี่ยนะครับลดสูงสุดถึง 8.5 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับเฉลี่ยเนี่ย 5.13 เซนฉะนั้นเราชัดเจนแล้วว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสินค้าที่สามารถช่วยรีดนะครับไขมันออกจากร่างกายได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆผมสรุปมาเป็นจุดเด่นง่ายๆ 5 ข้อแล้วกันนะครับว่าตัว Fat Burn เนี่ยดียังไงนะครับอันแรกนะครับเป็นแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวนะปัจจุบันนี้นะครับที่สามารถขายได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยนะครับเพราะว่ามันปลอดภัยที่สุดนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์เดียวที่สามารถผ่านมาตรฐานได้นะครับข้อ 2 ต่อเนื่องกันเลยทำไมถึงผ่านล่ะเพราะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% โดยเฉพาะตัวคาเฟอีนนะครับของเราเป็นคาเฟอีนที่สกัดจากธรรมชาติ 100% เลยทีเดียวเชียว ไอตัวพวก Fat Burn หรือตัวเอาไขมันออกเนี่ยตามท้องตลาดที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับมีขายหลายแบรนด์นะครับแต่ว่าขายอย่างผิดกฎหมายนะครับอาจจะต้องแอบซื้อแล้วก็หาซื้อกันเอง มันจะทำให้เกิด after effect อย่างเช่นเหงื่อออกมากเกินไปใจสั่นนอนไม่หลับพวกนี้นะครับซึ่งตัว Fat Burn เนี่ยจะไม่มีเลยเพราะว่าเป็นจากธรรมชาติหมดนะครับข้อ 3 ถ้าใครที่มีโอกาสนะครับได้ชั่งน้ำหนักหรือว่าวัดค่าองค์ประกอบร่างกายที่เรียกว่า composition นะครับ body เนี่ยนะครับก็จะรู้ว่ามีไขมันร่างกายอะไรต่างๆ แล้วมีค่าค่าหนึ่งที่เราเรียกว่าไขมันในช่องท้องหรือว่า VFR นะครับอันนี้อันตรายมาก ก็ตัว Fat Burn นะครับจะสามารถข้อ 3 จุดเด่นก็คือช่วยลดไขมันในช่องท้องได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับอันนี้เนี่ยก็ช่วยได้ด้วยสำหรับคนที่มีไขมันในช่องท้องเยอะนะครับข้อ 4 นะครับ ช่วยให้อึดครับ นะครับหลายคนลุกขึ้นซื้อเลยนะครับสุภาพบุรุษหลายท่านไม่ใช่อึดอะไรนะครับก็คืออึดในการออกกำลังกายสำหรับคนที่อาจจะ cardio ก็จะ cardio ได้นานขึ้นนะครับไหวอึดขึ้นนะครับหรือคนที่ weight training นะครับแรงหมดเร็วนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยยังคงมีแรงเยอะขึ้นนะครับสามารถออกกำลังกายได้เต็มที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ 5 นะครับช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญก็สามารถทำให้เราเนี่ยใช้พลังงานต่อวันได้มากขึ้นนะครับน้ำหนักหรือว่ารูปร่างเราเนี่ยก็ดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับไม่ว่าเราจะออกกำลังกายหรือไม่ออกกำลังกาย คนไม่ออกกำลังกายก็ใช้พลังงาน แต่จะเป็นการเดินในออฟฟิศนะครับ การแบบเดินไปแถวบ้านหรือว่าวิ่งเล่นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้ใช้พลังงานมากขึ้นแต่ออกกำลังกายก็จะยิ่งมากขึ้นอยู่ดีนะครับนี่ก็คือ 5 จุดเด่นนะครับสุดท้ายละหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าแล้วทานยังไงนะครับกับตัวนี้เนี่ย1ขวดเนี่ยนะครับหรือ 1 กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด 30 แคปซูลนะครับคนที่ไม่ออกกำลังกายก็ทานแค่ 1 เม็ดตอนเช้านะครับคนที่ออกกำลังกายปกตินะครับ2 เม็ดก่อนออกกำลังกาย และคนที่ออกกำลังกายอย่างหนักนะครับจัดได้เลย 4 เม็ดก่อนการออกกำลังกายจะทำให้ประสิทธิภาพการ burn ไขมันของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับก็อยากให้ลองศึกษาแล้วก็ใช้ด้วยตัวเองนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีรูปร่างที่ lean นะครับแล้วก็เห็นกล้ามเนื้อชัดมีซิกแพคกันได้ทุกคนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ